นี่ครับ นี่เราก็มาฮอดคันที่3นะครับ คันที่3ก็อยู่หนองบัวลำภูนะครับอำเภอสุวรรณคูหานะครับ เป็น L40 นะครับ นี่เพิ่งออกรถมาใหม่ๆเลยนะครับ ออกมาได้เดือนเดียวนะครับ ขับอ้อมบ้านซื่อๆ <laughs> ยังไม่ได้ใส่งานนะครับ เพิ่นก็สั่งแนวยกมันมาติดเลยนะครับ
ไปนอกกันดีกว่าจริงนะ
ไถ เอามาไถให้ได้4-5ไร่เองนะครับ แล้วก็มาสั่งแนวยกมันมาติดเลยนะครับ นี่ครับ นี่เขากำลังเตรียมตัวประกอบนะครับแล้วจะติดตั้ง ให้พี่น้องได้รับชมกันเบิ่งนะครับ ละลอมีแต่ผู้ละลอเฮ็ดงาน <laughs> เหรอ ใช่ไหมยืน โอ้มีแต่คนใส่เสื้อเท่ๆว่ะ โอ้ สุดยอดเลยครับนะครับ ถ้าติดตามชมกันนะครับ อีกบ่โดนนะครับ คือจะมืดพุ่นแล้วครับ สักครู่ครับ มืดแน่นอนครับ นะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มืดพอดีนะครับ เดี๋ยวมาลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าจะยกสูงส่ำใดนะครับ ไปเอาไปลอง นะครับรถแก่เพิ่นรถอีแตนนะครับ อ๋อ ยกแส ไปยกถนนเลย นะครับ ยันถือสายไฟนะครับ ถอยถอยอีก ถอยมาถอยมา นี่ครับ อ้าวยกเบิ้ง หมดนะครับยกสูงครับ ผมรถขึ้นมาหลายเลยล่ะครับ นะครับ ยกนิ่มๆนะครับค่อยๆคืนนะครับ นิ่มๆกระบอกใหญ่ๆยกได้หลายร้อยโลนะครับ นี่นะครับ ติดส ติ๊กเกอร์สะท้อนแสงให้เหลี่ยมมาบๆเลยครับเนี่ย พอถือไฟ สวยงามนะครับ รถทรงพอดีกับตัวรถนะครับ นี่ครับ ยกรถสูงสบาย เหลือๆนะครับคุณนะครับ นะครับ รถเป็น ยกขึ้นเหลือเลยนะครับ นี่ครับ ผู้ใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร
ไปเวลาวิ่งต้องระวังนะพ่อ
มัวๆนะครับ มันมืด ก็เบิ่งเอาหลายๆคลิปไปเลยครับ นี่ครับ ทรงพอดีรับรถนะครับ สวยงามนะครับ บ่สูงเกินรถนะครับ นี่ครับ เราเฮ็ดให้
นี่แหละ ยามมาแลง
กระทัดรัดนะครับ เข้ากับตัวรถ สวยงามนะครับ
ครับ
ได้สนใจก็ติดต่อ
แล้วก็ยกขึ้นจักหน่อย พอบิด
ได้นะครับ นี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับ มื้ออื่นมื้อฮือเราสิไปส่งใดต่อครับ ถ้าติดตามนะครับ
จักครับ ได้กับหูอยู่ ถ้าได้บอกอยู่
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ